ชีวิตสงบแต่ใจยังวุ่นวายไม่หยุด คุณอาจกำลังนั่งอยู่ในห้องเงียบๆ หรืออาจอยู่ในสวนที่มีลมพัดเบาๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ผมขอให้คุณลองหายใจเข้าลึกๆช้าๆ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ลองฟังเสียงรอบตัว เสียงลมหรือเสียงหายใจของตัวเอง คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม บางวันไม่มีเรื่องให้ต้องกังวล ทุกอย่างราบรื่นไม่มีใครมารบกวน แต่ใจกลับคิดไปเรื่อยคิดเรื่องเก่า คิดเรื่องอนาคตคิดเรื่องที่อาจจะไม่เกิดขึ้นจริง หลายคนเข้าใจว่าถ้าเรามีชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ต้องเผชิญปัญหาใหญ่ใจก็น่าจะสงบ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะความสงบภายนอกไม่ได้การันตีความสงบภายใน คนที่นั่งอยู่ในถ้ำเงียบๆในป่า ถ้าใจเขากำลังโกรธ หรือคิดแค้นใครอยู่ เขาจะสงบได้จริงหรือ ตรงกันข้าม คนที่อยู่กลางเมืองวุ่นวาย เสียงรถราเสียงคนเดินไปมา แต่ถ้าใจเขาไม่ยึดติดไม่หวั่นไหว เขาอาจสงบกว่าคนที่อยู่ในป่าเสียอีก พระอาจารย์หลายท่านบอกว่า ความสงบจริงๆคือความสงบที่อยู่ข้างใน ไม่ว่าจะเจอเสียงดังหรือความวุ่นวายแค่ไหน ใจที่สงบก็ยังสงบ ในทางธรรมะเราจึงไม่เน้นหนีโลกหนีปัญหา แต่เน้นฝึกใจให้รู้จักตัวเองอยู่กับตัวเองให้เป็น ตอนนี้ลองหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งนะครับ สูดลมหายใจเข้ามาช้าๆ แล้วค่อยๆปล่อยออก ลองรู้สึกถึงร่างกายที่นั่งนิ่ง ลองฟังเสียงรอบตัวไม่ต้องหนีไม่ต้องบังคับ แค่รู้ว่าเสียงมีอยู่ความคิดมีอยู่ความรู้สึกมีอยู่ แต่ใจเราเลือกจะเห็นโดยไม่เข้าไปยึด ความสงบภายนอกอาจเป็นจุดเริ่มต้น แต่ความสงบภายในคือสิ่งที่เราต้องฝึก และหามันด้วยตัวเอง ขอให้คุณได้พบความเงียบเล็กๆในใจ แม้เพียงไม่กี่นาที เพราะความเงียบเพียงสั้นๆ ก็เป็นเมล็ดเล็กๆของความสงบ ที่จะค่อยๆเติบโตในหัวใจเรา ทำไมใจถึงวุ่นวาย คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมทั้งทั้งที่เราไม่มีเรื่องต้องทุกข์ ไม่มีปัญหาใหญ่ในชีวิต แต่ใจเรายังไม่สงบ คำตอบหนึ่งที่ธรรมะให้เราคือ เพราะใจเคยชินกับการคิด เราเกิดมาในโลกนี้ต้องเรียนรู้ ต้องแก้ปัญหาต้องคอยหาทางให้ตัวเองอยู่รอด ใจจึงถูกฝึกให้คิดอยู่ตลอดเวลา คิดหาความสุขคิดหนีทุกข์คิดหาทางเอาชนะ จนบางทีต่อให้ไม่มีเรื่องอะไรต้องคิด ใจก็ยังจะหาเรื่องมาคิดเอง คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ นั่งเฉยๆอยู่ดีๆใจไปคิดเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือคิดย้อนกลับไปในอดีต คิดเรื่องที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว หรือบางทีคิดไปเอง กังวลไปเองกับสิ่งที่อาจไม่เกิดขึ้นจริง ธรรมะจึงสอนว่า ความคิดไม่ใช่ศัตรู ความคิดเป็นแค่ธรรมชาติของใจ สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่ความคิด แต่คือความยึดติดกับความคิด ลองนึกถึงเมฆบนฟ้า เมฆลอยมาแล้วก็ลอยไป ถ้าเราแค่มองดูเมฆใจเราก็สงบ แต่ถ้าเราเอื้อมมือไปคว้าเมฆจะเกิดอะไรขึ้น เราจะยิ่งเหนื่อยยิ่งไม่เจออะไรที่จับต้องได้จริง ใจก็เหมือนกันครับ ถ้าเรารู้ว่าความคิดเกิดขึ้นและดับไปเอง ใจก็จะค่อยๆวางความวุ่นวายลง ตอนนี้ ลองนั่งเงียบๆอีกสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ถ้ามีความคิดเกิดขึ้นไม่เป็นไรนะครับ แค่รู้ว่าอ้อตอนนี้กำลังคิด แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ยิ่งเรารู้จักปล่อยใจปล่อยความคิดได้ ใจเราก็จะค่อยๆเบาสบายขึ้นเอง ความวุ่นวายไม่ได้หายไปด้วยการหนี แต่มันค่อยๆคลายตัวด้วยการรู้เท่าทัน การฝึกใจให้หยุดวุ่นวาย หลายคนคิดว่าการทำสมาธิ หรือการฝึกใจหมายถึงการบังคับไม่ให้ตัวเองคิด แต่ความจริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องบังคับอะไรเลย เพราะธรรมชาติของใจคือการคิด หน้าที่ของเราไม่ใช่การหยุดมัน แต่คือการรู้ตัวเมื่อความคิดเกิดขึ้น เหมือนเราเป็นคนที่ยืนอยู่ริมถนน มีรถวิ่งผ่านไปมา เราไม่ต้องลงไปหยุดรถ แค่รู้ว่าอ้อรถผ่านมาแล้ว และปล่อยให้มันผ่านไป การฝึกใจก็คล้ายกันครับ ลองนั่งเงียบๆสักครู่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยออกยาวๆ ฟังเสียงรอบตัวเสียงลม เสียงหายใจของตัวเอง ความคิดอาจเกิดขึ้นไม่เป็นไร แค่รู้ว่าอ้อตอนนี้คิดแล้วนะ แล้วกลับมารู้ลมหายใจต่อ ยิ่งเราฝึกบ่อยๆ ใจจะค่อยๆสงบขึ้น ความคิดก็ยังมีอยู่ แต่เราไม่ถูกดูดเข้าไปกับมันทุกครั้ง พระอาจารย์บางท่านบอกว่า การฝึกใจก็เหมือนการฝึกกล้ามเนื้อ เราต้องค่อยๆฝึกไปทีละนิด เริ่มจากวันละไม่กี่นาที แล้วค่อยๆขยายเวลา ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง ความสงบจะค่อยๆผลิบานเหมือนดอกไม้ ที่เปิดตัวตามจังหวะของมันเอง ตอนนี้ ลองหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งนะครับ รู้สึกถึงร่างกาย รู้สึกถึงลมหายใจ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ถ้าความคิดเข้ามาแค่ยิ้มเล็กๆให้มัน แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ความวุ่นวายจะหายไปไหม ถ้าเราฝึกใจไปเรื่อยๆ ความวุ่นวายในใจเราจะหายไปหมดไหม คำตอบที่พระอาจารย์หลายท่านให้ไว้คือ ไม่หายครับ เพราะธรรมชาติของใจคือการเคลื่อนไหว ใจเปรียบเหมือนลำธารที่ไหลอยู่ตลอดเวลา เราไม่สามารถหยุดลำธารได้ แต่เราสามารถนั่งอยู่ริมลำธารมองมันไหลผ่าน โดยไม่ถูกดึงลงไปตามกระแสน้ำ ในชีวิตจริงความคิดความรู้สึก ความวุ่นวายก็จะยังคงเกิดขึ้น ความสงบจริงๆ จึงไม่ใช่การพยายามหยุดทุกอย่างให้เงียบ แต่คือการอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ยึดไม่ดึงไม่ผลัก พระอาจารย์รูปหนึ่งเคยกล่าวว่า ผู้ที่ฝึกใจจนคล่องไม่ใช่คนที่ไม่มีความคิด แต่เป็นคนที่ยิ้มได้แม้ความคิดจะวิ่งเข้ามาไม่หยุด ลองนั่งนิ่งๆกับตัวเองตอนนี้นะครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ถ้าความคิดเข้ามาแค่รับรู้มัน เห็นมันเหมือนเห็นใบไม้ลอยตามน้ำ แล้วปล่อยให้มันไหลไป เราไม่ต้องกลัวความวุ่นวาย เพราะถ้าใจเรารู้จักมันมันจะไม่ทำร้ายเราอีก ความสงบที่แท้ไม่ได้อยู่ที่ภายนอก ไม่ได้อยู่ที่การหยุดคิด แต่อยู่ที่ใจที่รู้ตัวอยู่กับความจริงอย่างที่มันเป็น สงบได้แม้ใจยังเคลื่อนไหว วันนี้ผมอยากฝากข้อคิดหนึ่ง ความสงบไม่ได้หมายถึงการที่ชีวิตไม่มีปัญหา หรือใจไม่มีความคิดเลย ความสงบจริงๆ คือการที่เราอยู่กับความเคลื่อนไหวของชีวิต โดยไม่หลงไปกับมัน ไม่จมอยู่กับอดีต ไม่มัวแต่กังวลอนาคต แต่รู้ตัวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ ลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ลองฟังเสียงรอบตัวเสียงลมเสียงหัวใจเต้น ทุกเสียงทุกจังหวะ เป็นสัญลักษณ์ของความมีชีวิต ไม่มีใครในโลกที่หนีปัญหาได้หมด แต่ทุกคนสามารถฝึกใจให้ อยู่กับมันได้อย่างสงบ พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่โลกเปลี่ยนตามใจเรา แต่คือใจที่ยอมรับโลกอย่างที่มันเป็น ก่อนคุณจะพักผ่อน ผมอยากชวนคุณนั่งเงียบๆสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ลองยิ้มเล็กๆให้ตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่พยายามเดินทาง ฝึกใจฝึกความเข้าใจ แม้จะมีวันที่ล้มมีวันที่เหนื่อย คุณก็ยังเดินทางมาได้จนถึงตรงนี้ จำไว้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบ คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกอย่างเงียบสงบ แค่ค่อยๆฝึกใจให้รู้จักตัวเองมากขึ้น ใจจะค่อยๆเบาขึ้นอ่อนโยนขึ้น และวันหนึ่ง คุณจะพบว่าความสงบที่แท้จริง อยู่ตรงนี้ในหัวใจคุณเอง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนสุดท้ายครับ ขอให้ทุกคืนของคุณ เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ความสว่างและความสงบ